อ่ะจบไปนะครับสำหรับราชาเงินผ่อน มาดูตัวอย่างที่สามนะครับตัวอย่างที่สามยังอยู่ในเรื่องของดอกเบี้ยเชิงเดี่ยวนะครับดอกเบี้ยเชิงเดี่ยวนะครับก็คือคิดดอกเบี้ยเพียงครั้งเดียวต่อหนึ่งปีนั่นเองนะครับ อ่ะ นักลงทุนรายหนึ่งนะครับซื้อหุ้นกู้นะครับซื้อหุ้นกู้อายุสิบปีนะครับอายุสิบปี โดยนักลงทุนต้องการผลตอบแทนคืนทั้งหมดเมื่อครบกำหนดเวลาสิบปีนะครับ เป็นจำนวน หนึ่งล้านบาทนักเรียนนักเรียน อยากลงทุนซื้อหุ้นนะครับ ซื้อหุ้นกู้เนี่ยอายุสิบปีเนี่ยแล้วต้องการ ผลตอบแทน หนึ่งล้านบาท อ่า ถ้าผู้กู้ ออก หุ้นกู้ให้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะให้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยคิดดอกเบี้ยแบบเชิงเดี่ยวนักลงทุนจะต้องซื้อหุ้นเป็นจำนวนเท่าไหร่ นะครับคือ ปันผลเนี่ยเราอยากได้ปันผลหนึ่งล้านบาทนะครับอยากได้ปันผลหนึ่งล้านบาทเราจะต้องลงทุนซื้อหุ้นกี่บาทอ่าประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ แน่นอนเลยนะครับปันผลตรงนี้นะครับคือเงินต้นนะครับเงินต้นรวมดอกเบี้ยก็คือ S นะครับคือ S นะ S ก็เท่ากับ หนึ่งล้านบาท นะ S กับหนึ่งล้านบาท ต่อไปนะครับ ซื้อหุ้นกู้อายุสิบปีนะครับอายุสิบปีก็หมายความว่า T นะครับมีค่าเท่ากับ สิบนะครับ T มีค่าเท่ากับสิบ ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับอันนี้คือเทียบกับเงินร้อยบาทนะนักเรียนนะเราต้องแปลงเป็นเงินหนึ่งบาทนะครับเพราะว่า R คือดอกเบี้ยของเงินหนึ่งบาทในเวลาหนึ่งปีนะครับ แปลงเป็นหนึ่งบาทก็ไม่ยากครับนักเรียนก็เอาเปอร์เซ็นต์เนี่ย หารด้วยร้อยนะครับก็จะออกมาเป็น ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองนะครับอันนี้คือ R นะครับ R ที่มาแทนค่าในสูตรของเรานะครับจากสูตรนะครับ S เท่ากับ P หนึ่งบวก อาร์ ที นะครับ S รู้แล้ว P ไม่รู้นะครับเนี่ยเขาบอกว่าควรลงทุน ซื้อหุ้นเท่าไหร่ก็คือเงินต้นที่เราจะลงทุนไปตอนแรก นะเท่าไหร่ก็คือหา P นั่นเองนะครับ แล้วก็มาแทนค่านะครับ S เท่ากับ P คูณกับหนึ่งบวก อาร์ ที นะครับ S เท่ากับ P หนึ่งบวก อาร์ ที นะครับ R คือ ศูนย์จุดหนึ่ง T คือ สิบ นะครับ S คือหนึ่งล้าน P ไม่รู้นะก็คำนวณไป แทนค่าเสร็จก็จะได้ ห้าแสน บาทนะฝาก ห้าแสน บาท ฝาก ห้าแสน บาท สิบปีได้เงินหนึ่งล้าน <laughs> โอเคไหม เคลียร์ไหม นะ นักเรียนก็หา P เนาะ หา P นักเรียนก็หนึ่งล้าน เท่ากับ P นะอันนี้ มันคูณกับ P อยู่ใช่ไหมครับนักเรียนก็ย้ายมาหารนะครับย้ายมาหาร ศูนย์จุดหนึ่งคูณสิบ ก็คือหนึ่งนักเรียนหนึ่งบวกหนึ่งได้ สองนะครับกลายเป็นว่าหนึ่งล้านหารด้วยสองนั่นเองก็คือเงินต้นก็ต้องเป็นห้าแสน ง่ายๆนะอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างที่สาม ผ่านไปเรียบร้อย โอเค